สวัสดีนะคะทุกคน มาพบกับวินดี้กันอีกแล้วนะคะ โอ้โห วันนี้นะคะวินดี้เนี่ยพามาดูชุดเซ็ตเข้าใหม่นั่นเองนะคะ เป็นชุดเซ็ตลดราคาพิเศษในช่วงแบบจำกัดเวลาเนาะ อืม ไม่รอช้านะคะ ไปดูกันเลย ก็กดไปที่คำว่าช็อปนะคะ เข้ามาจะเป็นแบบนี้ ก็เห็นอยู่คร่าวๆบ้างแล้วละสิ อันที่สองนั่นเองนะคะ ตัวนี้เลย ก็คือชื่อชุดวัยฝันนั่นเอง ชุดเซตอันนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของทรงผมนะคะ แล้วก็ชุดกระโปรง ทีนี้ถ้าบางคนเข้ามาแล้วไม่เจอที่ตรงนี้นะคะ ให้กดอันที่สองที่คำว่าฟรีหรือว่าลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เอ๊ะ หรือลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม ก็อ่ะ กดเข้ามานะคะ ไปอันนี้เนาะ เลื่อนลงไปข้างล่างค่ะ นี่เลย ชื่อแพ็ควัยฝันนะคะ ก็คือมันเป็นชุดแพ็คนะคะ เป็นชุดเซตเนาะ เขาจะมีสองชิ้นให้เสมอนะคะ จาก หนึ่งพันห้าร้อย ยู ซี เนี่ย เหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู ซี เท่านั้น ก็ลดไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว นี่ เดี๋ยวใส่ให้ใหม่นะ นี่ ตา ตาที่เราใส่มาดูง่วงไง อ่า ก็ต้องใส่แว่นกลบเกลื่อนนิดนึง ทีนี้เรามาดูรายละเอียดชุดกันนะคะ น่ารักนะ แบบ เออ เป็นชุดกระโปรงเปิดไหล่คล้ายๆแบบเมด เออ จะบอกว่า เออ เป็นชุดแบบ มันดูน่ารักนะ ข้างหลังก็มีโบ รองเท้า โอ้โห เป็นรองเท้าบูททุกคน รองเท้าบูทสีน้ำเงิน ใส่ถุงเท้ายาว อืม ดูทรงผมนะคะ นี่ น่ารักมาก โอ้โห ก็น่ารักขนาดเนี้ย ไม่จัดก็บ้าแล้วใช่ไหมล่ะ ก็ซื้อไปเลย นี่ กดติดตั้งทันที เรียบร้อย นี่นะคะ มันมีคูปองเด้งเนาะ นี่เมื่อเราซื้อชุดนี้แล้วนะคะ มันก็จะมีความคุ้ม อ่า เรียกว่าความคุ้มแล้วกันนะ มีความคุ้มอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เลื่อนป้ายโฆษณานะคะ มองหาคำว่า Exclusive Treasure กดเข้าไป เราจะได้คูปองหนึ่งใบจากการซื้อนะคะ และกดรับด้านขวาล่างนะคะ รอแป๊บหนึ่ง อ่ะ ก็จะมีภารกิจให้เราทำนะคะ ก็จะมีคูปองให้เราเนี่ย หนึ่ง สอง แล้วก็อีกสองใช่ไหมเป็นห้านะคะ มีให้อีกห้าใบนะคะ จริงๆจะมากกว่านี้ด้วยถ้าเราทำภารกิจครบมันก็จะมีภารกิจใหม่เข้ามาแทนเนาะ แนะนำเลยว่าให้ทำภารกิจให้เสร็จตามกำหนดนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้คูปองมาสุ่มตรงนี้เพิ่มไปอีกนั่นเอง โอ้โห บอกเลยนะคะว่าคุ้มแล้วคุ้มอีกจริงๆ นี่ จริงเป็นชุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู ซี ที่น่ารักมากๆนะคะทุกคน อ่ะ ทีนี้นะคะ กดไปที่ช็อปอีกครั้งหนึ่ง เลือกอันที่สองคำว่าฟรี เลื่อนลงล่างนะคะ นี่เลย เจ้าแพ็คเซอร์ไพรส์ประจำวันเนี่ยเราสามารถกดรับได้วันละหนึ่งครั้งนั่นเอง ตรงนี้ก็กดไปเลย อย่างน้อยก็ได้สิบ เอ จี อ่ะ อืม แล้วก็เบ็ดเตล็ดนะคะ ซื้อ อ่า ตรงนี้นะคะ เป็นเศษคูปองนะคะ ทั้งกล่องพรีเมียมแล้วก็กล่อง อ่า คลาสสิกนะคะ ก็สามารถมาสะสมจากตรงนี้ได้ทุกวันนั่นเอง สายฟรีงบประหยัดต้องจัดแล้วนะคะ น่ารักใช่ไหมล่ะ อ๋อ เมื่อกี้นะคะ เราเห็นอะไรน่าสนใจบางอย่างด้วยขอไปดูอีกรอบนึงนะ แหม ออกบุออนจากหน้านี้ไม่ได้จริงๆ นี่ไง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กดเข้าไป นี่ทุกคน แพ็คพิงค์โลตัส จาก ยี่สิบ ยู ซี นะคะ ลดราคาเหลือเพียงแค่ สิบ ยู ซี เท่านั้นเอง ทีนี้นะคะ เรามีโอกาสได้ทั้งชุดถาวรแล้วก็ชุดชั่วคราว ชอบทรงผมมาดูดิ น่ารัก โอ้โห นี่นะคะ ดูอัตราการ drop เนี่ย มีให้ถึง ยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็นั่นแหละ แต่ก็นั่นแหละก็คือแบบ มันมีแบบไม่ถาวรด้วยไง งั้นเดี๋ยวเราจะลองสุ่มเสี่ยง เออ ดูซิดวงที่มีเนี่ย ก็คือไม่มีอยู่แล้ว จัดไปเลยนะคะ ตรงนี้สักสิบกล่อง หนึ่ง สอง สาม โอ้ย เกลือมาก ได้ส่วนหัวแบบไม่ถาวรมา นี่ไปดูส่วนหัวกัน งุ้ย ถึงแม้มันจะไม่ถาวรแต่มันน่ารักมากนะ อืม ก็ประมาณนี้เนาะ อุ๊ย แวะสุ่มแวะเวอร์โอเวอร์หลอดหน่อย งงอะสิ นี่ไงอะค่ะ วันละสิบ ยู ซี ดูซิรอบนี้จะได้อะไร มาอีกแล้ว เอื้อ แล้วก็ นี่ ครั้งแรกของวันสิบ ยู ซี เหมือนกันนะคะ Lucky Spin โอเลโลย วันนี้ไม่ค่อยมีดวงนะคะ โอ้โห คนที่ไม่มีดวงแบบเราๆเนี่ย กล่องร้อยห้าสิบ ยู ซี เนี่ยคุ้มจริงๆนะ <laughs> โอเค ก็ลากันไปก่อนนะคะทุกคน วันนี้ก็พาไปดูชุดนะคะ สุดคุ้มนะคะ แบบว่า เออ สายฟรีหรือว่าสายงบประหยัดเนี่ย หรือว่าคนที่ไม่ค่อยมีดวงเนี่ย ไม่ต้องไปเสี่ยงดวงอะไรเลยนะ ชุดนี้นี่น่าสนใจมากๆจริงๆ นี่ แม่สาวผมบอลนี่ ไปแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมกัน บุยบุย